I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเนาะช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Lucky Neko นะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับไปรับชมกันเลย ก็วันนี้นะครับผมก็พาทุนมา 1,250 นะครับ ก็ไม่ขออะไรเยอะนะเราวันนี้เราไปเบส10ก่อนแล้วกัน750นะครับไป อ่ะโอเคนะครับได้มา10หมุนเด้อ อ่ะไปดูกันเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับจะมีอะไรมาสวยๆไหมเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย PG ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอ่ะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมแมวนรกนะคะ ของจริง อ่ะโอเคคูณ22ดอกนี้สวยครับ 2,300 เออรู้เรื่องนะครับทุกคน แมวมาแล้วเว้ยเฮ้ยอ่ะโอเคของจริงนะครับผม อ่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะครับนะเจ็บคอเลยครับเออรู้เรื่องนะครับนะเต็มคาราเบล ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลย2,376 นะครับ ค่าย PG นะครับ เกมแมว Lucky Neko นะครับอ้าวเรื่องนะครับสวยจัด อ่ะ 2,850 นะครับ อย่างนี้ต้องซ้ำอีกไม้หนึ่งนะครับ อ่ะไปนะครับซื้อไป 2,250 นะครับในเบส30นะโอเค มาดูกันเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมวัยรุ่น โอเคไม้นี้เหมือนเราจะโดนนะครับ อะไรครับเนี่ย มาดูกันนะครับเหลืออีก2หมุนนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ มับโอ้โหเรียบร้อยนะครับไม้นี้โดนเฉยเลยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย ขึ้นมาเบสสูงโอ้โหโดนเฉยเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวจะไปเบส20แล้วกันนะครับวัดกันไปเลยนะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะมา 1,500 นะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับ10หมุน โอเคนะครับสวยงามฮะ500นะครับทุกคนเหลืออีก4หมุนนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะรอดหรือเปล่าเนาะ อีก4หมุนนะครับมาดูกัน โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ลองกดหมุนเองแล้วกันนะครับ โอ้โหเกินไป โอ้โหต้องการ750นะครับ เฮ้ยอะไรกับเนี่ยโอ้โหว้าวรัวๆเลยทุกคน โอ้โหเรียบร้อย เอา โอ้โหเฮ้ยมีลุ้นนะครับจะมาหรือเปล่านะเบส50นะ โอ้โหเกินไปวะนะ โอเคสวย เราต้องการ750นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ เหมือนจะโดนนะคลิปนี้นะ เหมือนเราจะไม่รอดนะทุกคนนะคลิปนี้ โอเค โดนแมวล่อซะแล้วนะครับผมว้าวุ่นกันเลยทีเดียว โอเคสวย ซูชิช่องหนึ่งต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้นะครับโอ้โหเกิน มาลุ้นกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เฮ้ยได้เคสวย โอ้โห โอเคนะครับต้องการ750นะ โอเคนะครับเริ่มจะว่าวรัวๆแล้วนะครับจังหวะนี้ น่าจะถึงแล้วแหละนะครับ สวย มาบก็ให้720หวานเจี๊ยบ เฮ้ยข้างนอกมาดีกว่านะทุกคนนะ เราก็ลองหมุนกันไปดูนะครับเฮ้ย เรียบร้อยนะครับมาเบส50เฮ้ยของจริง โอเคสวยนะครับมาดูกันนะครับ10หมุนนะของฟรีนะเบส50นะ เบส50นะครับเอาเรื่องเป็นไง โอเคนะครับ เบส50นะถ้าซื้อก็ประมาณเท่าไหร่วะ 3,570 นะประมาณนะ โอ้โหจะได้ซูชินะ มาดูกันนะทุกคนว่าจะแตกหรือเปล่าสวย ของฟรีนะครับผมเอาหวานเจี๊ยบนะครับนะกดหยุดไปเลยเด้อ 1,050 นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับรออะไรอยู่นะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค ก็จบกันไปที่ 3,500 นะทุกคนก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผม